สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพระเอกดังบ้านน้ำท่วมเข้าชั้น 1หมดแล้วหลายพื้นที่ของประเทศไทยนั้นเกิดน้ำท่วมสูงส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกันเป็นจำนวนมากซึ่งตอนนี้หลายหน่วยงานก็ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือแล้วซึ่งก็ไม่เว้นแม้แต่บ้านของมิกค์ ทองระย้าที่จังหวัดสระบุรีที่ตอนนี้น้ำได้เข้าท่วมบริเวณตัวบ้านชั้น1เรียบร้อยแล้วโดยทางด้านคุณแม่และคนที่บ้านได้ส่งรูปมาให้มิกแล้วเจ้าตัวก็นำลง IG Story เยอะมากๆโดยมิกได้เขียนข้อความเอาไว้สั้นๆว่าน้องน้ำมาแล้วน้ำท่วมสูงมากเลยทีเดียวไหลทะลักเข้าไปชั้น1ของบ้านแบบเต็มๆเลยทีเดียวซึ่งบ้านของมิกนั้นมี2ชั้นโดยมิกได้มีการโทรคอหาคุณแม่ที่อยู่บ้านอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเป็นห่วงมากเนื่องจากเจ้าตัวไม่สามารถกลับไปหาคุณแม่ที่บ้านได้เพราะต้องทำงานขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ